ฮัลโหลมาสวัสดีกันนะคะ ลูกค้านะ เรามาดู อ่าบ้านนะคะ หลังนี้นะคะ ที่เราจะขายเป็นหลังนะคะ นี่เลยนะคะ อ่า เรามาชมข้างบนก่อนแล้วเดี๋ยว ข้างล่างนะคะ หลังนี้อ่า ระเบียงข้างหน้าจะเป็นไม้มะค่านะคะมะค่าโมงนะคะ อ่าหน้าสิบห้านะคะ แต่ว่า แต่ว่าต่อนะลูกค้า ต่อคือสามเมตรบ้างสองเมตรบ้างอะไรของเขานี่แหละนะคะ เดี๋ยวนิชาจะพาไปดูอีกอีกห้องนึงนะคะ ที่ต่อไปนะคะ อันนี้ช่วงข้างหน้าจะเป็นฝาสักนะลูกค้านะ ฝาสักซึ่งค่อนข้างจะสวยนะ สวยแล้วก็หนาอยู่ที่หน้าเจ็ดนะคะ ลูกค้านะ หน้าเจ็ดนะคะ ฝาสักนะคะ หนามากนะคะ เราดูความหนานะ นี่เลยนะคะ ดูความหนากันนะคะ ค่อนข้างจะหนาสวยนะคะ แล้วก็เรามาดูอ่าประตูประตูปะอ่าลูกฟักนะคะ ยาวๆกันเลยนะคะ หลังนี้จะเป็นบ้านแบบว่าสำเร็จนะลูกค้านะสำเร็จคือมีหน้าต่างนะลูกค้า มีหน้าต่างชุดอ่าไม้สักทั้งหมดนะคะ แล้วก็มีเอ่อ เหล็กดัดพร้อมนะคะสำหรับแต่มีอยู่ชุดเดียวนี้นะคะ ลูกค้ามีอยู่ชุดเดียวนี้นะคะ นอกนั้นก็จะเป็นหน้าต่างธรรมดานะคะ ลูกค้าคือสายฝนธรรมดารอบบ้านนะคะ หลังนี้คือจุดเด่นเลยคือเสานะลูกค้านะเสาจะอยู่ที่หน้าเจ็ดครึ่งนะคะ นี่เลยนะคะ สวยๆอันนี้หน้าแปดนะ นะคะต้นนี้หน้าแปดนะคะ เสาสวยมากเลยจะเป็นเสาไม้แดงนะลูกค้า หน้าแปดหน้าเจ็ดครึ่งหน้าแปดแล้วก็หน้าหก นะคะ นี่นะคะ อันนี้หน้าแปดนะลูกค้านะ เสาค่อนข้างจะสวยนะคะอ่ะเรามาดูใกล้ๆนี่เลยนะคะ เสาสวยค่ะเสาสวย หน้าต่างจะเป็นสักทั้งหมดนะคะ แต่เป็นบานสายฝนนะคะ อันนี้จะเป็นหน้าหกนะคะ เสานะคะ ช่วงล่างนี่จะเป็นหน้าหกนะคะ บ้านพื้นที่ทั้งหมดหลังนี้ก็จะอยู่ที่ ร้อยแปดตารางเมตรนะคะ ลูกค้ารวมเบ็ดเสร็จแล้วคือร้อยแปดตารางเมตร แต่น่าจะประมาณร้อยสิบตีว่าร้อยสิบเพราะจะมีหลังบ้านด้วยอย่างนี้นะคะ ไม่ต้องตีมากนะคะ นี่ มีอยู่หลังบ้านซึ่งจะเป็นไม้รวมนะคะ ชุดนี้นะคะ ชุดนี้จะเป็นไม้รวมนะคะ ข้างหลังตรงนี้นะคะ ฝาก็คือจะมีสักอ่าอย่างข้างๆช่วงนี้นะคะ จะเป็นฝาสักหมดเลยนะคะ ลูกค้านะ ฝาสักทั้งหมดช่วงข้างแล้วเดี๋ยวเรา ไปดูข้างล่างกันนะคะ จะเห็นชัดเจนนะคะ ช่วงนี้จะเป็นฝาไม้รวมนะลูกค้า ช่วงนี้จะเป็นฝาไม้รวมนะคะ อ่าส่วนพื้นนะคะ ลูกค้า ช่วงนี้จะเป็นสักอยู่นิดหน่อยนะคะ ลูกค้ามีสักอยู่ประมาณสี่ห้าหกเจ็ดแผ่นนะคะ แล้วก็มีข้างในบ้านนะคะ สักนะคะ นี่นะคะจะเป็นสักนะคะ เรามาดูลายลวดลายกันเนาะ อันนี้นะคะจะเป็นสักนะคะเห็นไหมคะอันนี้ลายสักเนาะ อ่าอันนี้จะเป็นหนึ่งห้องนะคะ อันนี้ อ่า จะเป็นฝาสักนะคะ ที่กั้นห้องนะคะ ฝาสักกั้นห้อง เป็นบางแผ่นก็จะไม่ใช่สักแต่บางแผ่นก็จะเป็นสักนะคะลูกค้า นะคะ สำหรับฝานะคะ นี่นะคะอันนี้จะเป็นไม้รวมนะคะฝาจะเป็นไม้รวมชุดนี้นะคะ บ้านค่อนข้างจะ ยาวมากนะคะ ลูกค้ากว้างกว้างอยู่นะคะ สิบสองคูณเก้านะคะ สำหรับความกว้างของบ้านนะคะ กว้างยาวนะคะ เสาทั้งหมดคือสิบเก้าต้นแต่เป็นเสาต่อ ทั้งหลังนี่จะส่วนมากจะเป็นเสาต่อเราจะเป็นเสายาวลวดอยู่ประมาณแค่สองต้นต้นหน้านะคะสองต้นหน้านะคะ ลูกค้านะ ส่วนพื้นก็ จะมีแบบนี้นะคะ พื้นจะเป็นไม้แดงนะคะ พื้นจะเป็นไม้แดงคือ พื้นยาวสุดก็คือเอ่อยาวอยู่นะคะแปดเมตรก็มีนะช่วงนี้จะช่วงกลางนี่จะอยู่เป็นแปดเมตรหมดเลยนะคะ เห็นไหมคะ พื้นยาวมากนะคะ เก้าเมตรนะคะ ส่วนมากเก้าเมตรนะคะ พื้นช่วงนี้ยาวเก้าเมตรเลยนะคะ ลูกค้า สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ช่วงกลางจะพื้นจะไม่ต่อนะคะ ยาวหมด แล้วก็มาช่วงข้างตรงนี้ พื้นก็ไม่ต่อนะคะ นะคะ พื้นไม่ต่ออยู่ประมาณ เกือบเกือบเต็มหลังนะคะ มันจะมีต่ออยู่ข้างนี้อย่างเดียวนะคะ ช่วงนี้ก็จะต่อข้างๆนะคะ ช่วงนี้จะต่อข้างๆนะคะ แล้วก็มาต่อมาต่ออยู่ช่วงช่วงท้ายนะลูกค้านะ นี่นะคะ มาต่ออยู่ช่วงท้ายนี้ ถ้าพูดถึง ไม้ก็ค่อนข้างค่อนข้างดีนะคะ ลูกค้า เพราะว่าฝาทั้งหมดแทบจะเป็นสักทั้งหมดเลยนะคะสำหรับฝานะคะ ฝาแทบจะเป็นสักทั้งหมดเลย อ่าที่ห้องนี้จะเป็นสักหมดเลยนะคะ ฝาห้องจะเป็นสักหมดเลยนะคะ ลูกค้านี่สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ฝาเขาไม่ได้ลงสีเลยฝาแบบธรรมชาติมากๆนะคะ นี่เรามาดูลวดลายกันนะคะ ลูกค้านี่เห็นไหมคะลายสักแบบสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ สวยโจ๊ะๆอย่างนี้นะคะ ลูกค้านะ อันนี้ก็คือลายสักนะคะ ลูกค้านี่เห็นไหมคะ ลายสักนะคะ แล้วก็ค่อนข้างหนาด้วยนะคะสำหรับฝาฝาหนานะคะ หลังนี้นะคะ ช่วงนี้จะเป็นหน้าหกนะคะ ลูกค้าฝาหน้าหกนะคะ เสาทั้งหมดสิบเก้าต้นนะคะ ลูกค้าส่วนพื้นก็จะอยู่อย่างนี้เลยนะคะ สวยๆอย่างนี้คือยาวเก้าเมตรนะลูกค้านะพื้นยาวเก้าเมตรเลยนะคะ สำหรับพื้นชุดนี้นะคะ ความยาวยาวสุดคือเก้าเมตร แต่ว่าต่อก็จะมีต่อแบบว่า ประมาณสี่เมตรสี่เมตรสามเมตรห้าสิบอะไรอย่างนี้นะคะ ลูกค้านะ ส่วนข้างในนี่จะเป็นไม้มะค่าโมงนะลูกค้าไม้มะค่าโมงหน้าสิบห้านะคะ ซึ่งก็คือโตต่อค่ะต่อ สามเมตรสองเมตรอะไรของเขานี่แหละค่ะป้าแกต่อไปหมดนะคะ อ่านี่เลยนะคะ ส่วน เครื่องบนก็คือ มันตีฝ้านะคะ เครื่องบนจะเป็นไม้ ไม้รวมนะลูกค้าอาจจะเป็นไม้รวมแล้วก็มีปนสักบ้างเพราะเดี๋ยวเราต้องไปดูข้างล่างนะคะ ว่ายังไงสำหรับหลังนี้ เดี๋ยวนิชาขอเปิดราคาไปอยู่ที่เอ่อ หลังนี้เปิดราคาอยู่ที่ แสนสองไม่รวมรื้อนะคะ แสนสองไม่รวมรื้อส่งนะคะ เป็นราคาของบ้าน แสนสองนะคะ เป็นราคาของบ้านเลยเนาะ ถ้าลูกค้าต้องการก็ทักนิชามาได้ เดี๋ยวนิชาจะ ไลฟ์ไปไลฟ์ข้างล่างให้ดูนะคะสำหรับหน้าต่างทั้งหมด โอ้โห มีเยอะมากนะคะ ลูกค้า เดี๋ยว นิชาขอ ดูกันสดๆเลยหนึ่งสอง นะคะ สามสี่นะคะ อันนี้คือนิชา คิดว่าเป็นหนึ่งชุดนะคะสองช่องต่อหนึ่งชุดนะคะ สี่ห้าหกนะคะ เจ็ดแปดเก้านะคะหน้าต่าง สิบหน้าต่างทั้งหมดมีสิบชุดนะคะประตูสายฝนธรรมดามีสองชุดแล้วก็เออสามชุดกับห้องนี้นะคะห้องมีสองห้องนะคะ สามชุดประตูธรรมดาแล้วก็มีประตูบานเต้าซึ่งสูงมากๆเลยนะคะสูงอยู่ที่น่าจะอยู่ประมาณโอ้โห สามเมตรสามเมตรห้าสิบหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะสำหรับความสูงของประตูนะสูงมากเลย เดี๋ยวนิชาขอวัดแป๊บนึง ไม่ได้วัดมาก่อน เดี๋ยวนะคะ วันนี้เอาตัวเล็กมาด้วยด้วยนะอยู่ในรถ ค่อนข้างจะให้พ่อเขาเฝ้าอยู่ เดี๋ยวนะคะ สองร้อยสี่สองร้อยสี่สิบ สี่สิบนะคะถ้าพร้อมวงกบเลยก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสี่สิบสามอะไรประมาณนี้นะคะ สองเมตรสองเมตร น่าจะได้สองเมตรห้าสิบไหมอืมประมาณนั้นเลยนะคะ สองเมตรห้าสิบเลยนะคะสำหรับความกว้างสวยมากนะคะประตูชุดนี้สวยมากๆเลยนะคะ ยังใหม่อยู่เลยอ่ะนิชาจะพาไปชมข้างล่างกันนะคะลูกค้านะ หลังนี้นะคะ อืมนี่ค่ะ อันนี้คือด้านล่างนะคะลูกค้าเรามาดูเสากันนะคะเสาจะอ่าส่วนมากจะเป็นเสาต่อจะเป็นเสายาวอยู่แค่สองต้นนี้นะคะ สองต้นหน้านี้นะคะลูกค้านี่นะคะ เดี๋ยวนิชาจะเปิดภาพรวมนี่นะคะ ค่อนข้างจะเยอะมากหลังนี้ทั้งหลังก็คือ นิชาหมายถึงว่าเสาคือเสาไม้นะคะเสาไม้สิบเก้าต้นคือเสาไม้ เอ้า มีเสาปูนอยู่หนึ่งต้นนะลูกค้าเสาไม้เอ้า มีลูกเสาปูนอยู่สองต้น อ่าแสดงว่าเสาจะมีอยู่แค่ อ่ากี่ต้น หักออกไปหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกนะคะ เดี๋ยวหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าอ่ะ เสาเสาไม้ล่างมีสิบห้าต้นส่วนเสาบนจะเป็นเสาไม้ทั้งหมดนะคะสิบเก้าต้นนะคะลูกค้า เสาไม้ทั้งหมดสิบเก้าต้น น่าจะเป็นสิบเจ็ดต้นนะคะ เสาไม้ทั้งหมดที่เสาต่อสิบเจ็ดต้นนะคะ เพราะว่าข้างล่างจะเป็นเสายาวอยู่สองต้นเนาะลูกค้าเนาะนี่นะคะ อันนี้จะเป็น ข้อสองจะยาวยาวลวดเลยนะคะ ลูกค้ายาวลวดเก้าเมตรไปเลยนะคะ ข้อสองนะ นี่อ๋อมีต่อบ้างนะคะบ้างมีต่อบ้าง บางตัวแต่ส่วนสองชุดนี้จะยาวนะคะ ยาวยาวเลยนะคะ ลูกค้า สำหรับพื้นที่ว่า ข้างล่างเห็นไหมคะนี่นะคะ จะยาวอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้าก็คือค่อนข้างสวยอยู่นะคะ นี่สำหรับพื้นนะคะ เรามาดูพื้นกันอย่างนี้เลยนะคะ ยาวๆอย่างนี้นะคะ พื้นสองสองช่วงนี้จะเป็นยาวเก้าเมตรเลยนะคะ ลูกค้า แต่รอบบ้านก็คือจะต่อนะคะ ทีนี้จะเป็นต่อแล้วนะคะสามเมตรสี่เมตรก็แล้วแต่นะคะ ลูกค้านะ สำหรับไม้เครื่องก็จะเป็นทั้งไม้แดงแล้วก็ไม้เต็งนะคะ ลูกค้านะ อ่ะเรามาดูข้างๆกัน ดูฝากันนะคะ นี่นะคะ ลูกค้า สภาพบ้านก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ สภาพบ้านคือบ้านแบบบ้านโบราณลูกค้าเนาะ นี่นะคะ ฝาก็จะอยู่อย่างนี้เลย บ้านสำเร็จรูปประมาณนี้เลยนะคะ นะคะ นี่ นี่นะคะ เดี๋ยวนิชาจะพาไปชม ข้างๆบ้านนะคะ นี่นะคะ เสาจะอยู่ที่หน้า แปดเลยนะคะ เสาล่างหน้าแปดหน้าเจ็ดนะคะ ลูกค้านะ อ่ะอันนี้เรามาดูข้างๆนะคะ ลูกค้า หลังนี้ค่อนข้างจะสวยจริงๆนะคะ ลูกค้า เพราะว่า รอบบ้านอย่างเงี้ย รอบบ้านนี้จะเป็นสักหมดเลยนะคะ ลูกค้า ฝาเป็นสักหมดเลยนะคะ หน้าหกนะคะ หน้าหกทั้งหมดเลย แล้วก็ค่อนข้างหนาสวยด้วยนะคะ ฝาสวย หลังนี้คือได้ฝาเลยนะคะ ลูกค้า ได้ฝา แต่พื้นจะเป็นไม้แดงแล้วก็ไม้มะค่านะคะ แล้วก็จะมีไม้เต็งบ้างนะคะ ฝาจะเป็นสักทั้งหมดเลยนะคะ ลูกค้านะ รอบบ้านนะคะ สวยมาก ใกล้กันนะคะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ อ่า นี่เราพามาชมรอบๆเลยนะคะ ลูกค้านะ หลังนี้คือแสนสองไม่รวมรื้อส่งนะคะ ลูกค้า ไม่รวมรื้อส่ง <coughs> ค่ารื้อส่งก็ อยู่ตามระยะทางนะคะ ลูกค้า เพราะว่าหลังนี้ หลังนี้น่าจะ หกล้อคันเดียวก็น่าจะอยู่นะคะ น่าจะอยู่สำหรับไม้ จะอยู่ไหมเนาะ เพราะว่าเสาใหญ่ด้วย สิบล้อ สิบล้อคันหนึ่งอยู่ค่ะ เอาสิบล้อมาเข็นเลยนะคะ อยู่ นะคะ ค่ารื้อส่งก็ อยู่ประมาณ ตามระยะทางก็แล้วแต่ระยะทาง แต่ว่าค่ารื้อก็จะตกอยู่ประมาณ เอ่อ รื้อส่งก็น่าจะอยู่ประมาณห้าหมื่นนะลูกค้า เป็นแสนเจ็ดนะหลังนี้เนาะ แสนเจ็ดจบนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะลูกค้า บ๊ายบายค่ะ